ตรุษจีนปีนี้ต้องจัด หก ร้านเด็ดกาดหลวงที่สายกินห้ามพลาด มาวันนี้บูบีมินเรามีร้านเด็ดมาป้ายยากันอีกแล้วมองหาที่กินเด็ดๆในกาดหลวงกด save คลิปนี้ได้เลยบอกได้เลยว่าครบทั้งที่กินที่เที่ยวพร้อมแล้วออกเดินทางไปเช็คอินกันได้เริ่มกันที่ศาลเจ้ากวนอูจุดเช็คอินที่สวยงามมากใครที่เป็นสายถ่ายรูปห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดจนหนำใจเราจะมาต่อกันที่ร้านธนาโอชาก๋วยเตี๋ยวแคะในตำนานระดับมิชลินไกด์ตั้งอยู่บนถนนราชวงศ์ก็มีให้เลือกหลากหลายตามนี้เลยบีสั่งเป็นบะหมี่ป๊อและเกาเหลาเย็นตาโฟห้ามพลาดก็คือนี่เลยไก่กรอบสั่งมากินกับบะหมี่คืออร่อยขึ้นเส้นบะหมี่ป๊อนี่หากินยากมากคล้ายเส้นพาสต้าใครอยากลองก็แวะไปที่ธนาโอชากันได้อีกหนึ่งเมนูห้ามพลาดก็คือเย็นตาโฟนั่นเองทุกคนน้ำเย็นตาโฟคืออร่อยจริงข้ามฝั่งมาเราจะเจอก๋วยจั๊บเจ้าดังก๋วยจั๊บช้างม้อยตัดใหม่ที่เปิดมานานกว่า
งานนี้ คน ขอ หนึ่ง จน เป็น จะ เมนู วันนี้ ที่เด็ด ชอบ เจ ไอ คน เดิน
ห้าสิบ ปีการันตีรสชาติด้วยรางวัลมิชลินไกด์หลายปีซ้อนเด็ดห้ามพลาดก็ต้องนี่เลยทุกคนก๋วยจั๊บเครื่องแน่นนั่นเองในร้านก๋วยจั๊บในดวงใจที่บีมากินบ่อยมากๆเฉพาะหมูสับยัดไส้ตัวนี้คือ
ปี เมนู เป็นหนึ่ง มาก
the best เลยทุกคนบีก็สั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดมากินด้วยจัดเต็มบี
คน แน่น
love สุดๆไปเลยท้องกันแล้วเราจะเดินข้ามฟากไปกินของหวานกันต่อชาไทยเจ้าดังสมนึกโกปีขายประมาณเที่ยงๆถึงบ่ายๆหน้าศาลเจ้ากวนอูเมื่อกี้เลยกาดหลวงอีกนิดเราจะเจอซาลาเปาเจ้าเด็ดเพชรโทกาดหลวงนั่นเองในตำนานที่เปิดมานานกว่า
อิ่ม เลย จะเริ่ม กัน มาใน ร้าน ร้าน
สามสิบ ปีร้านนี้คืออร่อยจริงทุกคนก็คือเด็ดไม่แพ้กันต้องไปลองนะเดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองของกาดหลวงกันในกาดหลวงเขามีจัดเทศกาลตรุษจีนมีที่สวยๆให้ถ่ายรูปเพียบเลยคือร้านที่บีจะพามากินในวันนี้ร้านโกเตียมกาดหลวงนั่นเองทุกคนสั่งเป็นโอเลี้ยงยกล้อและโอยัวที่ร้านเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะทุกคนราคาก็คือดีมากด้วยแต่ละเมนูคือน่า
เป่า จีบ ปา กัน นี่ ร้าน นี่บี ดู แอม ดูดิ
eat สุดๆการในร้านก็คือ feel โรงเตี๊ยมเลยอยากกินกาแฟ
นี่
feel โบราณโบราณเนี่ยก็แวะมาลองกันได้สุดท้ายที่บีจะพามาเช็คอินวันนี้ก็คือมากาดคาเฟ่นั่นเองด้วยวิวดาดฟ้าที่มองเห็นเมืองเชียงใหม่
ที่ เอง
สามร้อยหกสิบ องศาช่วงเย็นบรรยากาศยิ่งสวยเลยทุกคนวันที่
หา หนึ่งวัน
fulfill ฮิวใจบีแบบสุดๆคำเดียวต้องรีบมาจัด
พอได้